สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปติดตั้งเบาะแค็บของ นาวาร่านะครับ ไปดูกันครับวิธีการติดตั้งครับผม เบาะแค็บนาวาร่านะครับ ตัวนี้ตัวพิงนะครับ ตัวพิงจะมีตะขอเกี่ยวอยู่สามตัวข้างบนนะครับ สามตัว แล้วก็ ด้านล่างเราก็จะยึดน็อต ข้างละหนึ่งตัวนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบ ส่วนตัวนั่ง มีตัวนั่งครับ ตัวนั่งเราก็จะยิงสกรูประมาณสี่ตัว ครับ ฟองน้ำนุ่มนะครับ นุ่มแล้วก็แน่น นั่งไม่แฟบ
นับมาเก็บกันดู
พอแกะออกแล้วนะครับ รูนี้นะครับที่เราจะ เกี่ยวตะขอรูนี้แล้วก็รูกลางแล้วก็รูโนโนน ส่วนด้านล่าง ด้านล่างมันจะมีรูอยู่ข้างล่างนี่ครับ อันนี้เราก็จะใช้มีดคัตเตอร์ปาดเจาะ ผมเจาะแล้วนะครับ เจาะลงรูนี้ แล้วก็มุมโน้น เสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งเบาะแค็บ นี่ครับด้านล่างก็จะมีน็อตยึดน็อตสองตัว ซ้ายขวาแล้วก็ตัวนั่ง ก็จะยิงสกรู สี่ตัวนะครับ ฝาเปิดก็เปิดได้พอดีนะครับ เปิดได้พอดีเป๊ะเลย ตัวนั่งก็แยกเป็นสองชิ้น เพื่อสะดวกในการเปิดนะครับ นาวาร่าคันนี้เลือกสีดำเย็บด้ายแดงและส้มนะครับ นี่ครับผม สวยงามนั่งสบาย เบาะแค็บราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ติดตั้งง่าย ผลิตตรงรุ่น ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับผม ขอบคุณครับ